สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทยครับ มื้อนี้ก็ มาลุ่นยกยอน้ำมากแล้วครับน้ำแดงเลยมื้อนี้ มาไกลอุตเพชรนะครับ จากสิหมานบ่หมานเซียนยอก็มาสามสี่คน เดี๋ยวมาลุ่นไปนำกัน ว่าสิหมานบ่เซียนยอจะได้ปลาบ่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับทุกการ กด Subscribe นะครับกดติดตามช่อง ทำมาหากินถิ่นไทยตอนนี้ยอด
แล้วนาเอ้ยไปยาม
ผู้ติดตามก็ หมื่นซับแล้วครับ
เดี๋ยว
หมื่นซับแล้ว ขอบคุณที่กดติดตามให้กับทางช่องนะครับ สำหรับคนที่ มัก การยกยอนะครับ มักสนุกกับการยกยอเกมการยกยอมาลุ่นเซียนยอน้ำกัน ก็ถ้าเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ ที่ได้บ่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องนะครับคลิปสนุกๆกับทางช่องนะครับ เอาเดี๋ยวมาลุ่นเซียนยอกันครับ
ห่อเข่ามันห่อมาให้อยู่ได้แต่ถุงพายมัน
ก็ ถามเพิ่นอยู่เลาะๆนี่ก็เขาเอาปลาเมื่อคืนนี้ครับปลาหลายปลาขึ้น
เขา
นี่ก็น้ำเริ่มยุบแล้วครับ
ขึ้นมาแล้วพญายหลัด
น้ำก็เริ่มยุบ
ไม่ได้พ่อ
ปลาก็
เขาที่ออกไปแล้ว
ยังมีแล่นอยู่แหละครับปลาแต่ว่าที่ยกถึกจุดบ่ถึกหมายเพราะฉะนั้นกำลังหา
ว่าที่ยังฮอด
กำลังหาหมาย เริ่มได้จับแล้วครับปลาขาวหน่อยยอสามเส้นครับมื้อนี้ลงยอสามเส้น มาสามตัว ปลาอยู่นี่นี่เป็นส่วนมากเป็นปลาขาว ปลาสร้อย ครับ
หามา
ถือปลาอยู่ครับแต่ว่าขาย่อก็หัก
เนาะขาหักเหรอ
ย่อขาหัก ยกย่อได้สามเทีย ขาหัก ถือปลาดีกำลังถือปลาเลยนะครับ เอา เอ้ยมาแล้วสองตัวครับ ตอนนี้ ง่ายหมายไม่มา อุตเพชรเมื่อกี้ประมาณครับก็คือน้ำมันยุบเร็ว ง่ายหมายมาทางของไผ่พี่แหละครับ แต่ว่าคนละจุด เอ้าไม่จับไป กำลังจุ่มยอเล็กหมานละ ได้ปลานิลกับปลากระมังครับ จะเป็นของไผ่แต่ว่าเป็น โซนทางนี้เอิ่นซอยสวนกุหลาบผมก็ไม่รู้ว่าสวนกุหลาบแบบใดก็ไม่รู้ครับไม่ค่อยได้เชี่ยวชาญเรื่อง ไอ้หมายปันใดมาตามเสียนยอพามา นี่ก็เริ่มหมานละ เดี๋ยวรุ่นกันไปยาวๆครับหมายที่สองเมื่อเนี่ย อธิหมานซ้ำใดน้ำก็ไหลเพราะอุยๆ ทั้งนั้น ถือละปลาเกล็ดแดง นั่นก็เซียนไม้เซียนย้อไม้ เซียนฝึกหัด พาดถาม เซียนพาดถามเพิ่งฝึก เขาถือปลาหลายๆอดบ่ได้ นอนอยู่บ้านบ่ได้แล้วแบบนี้ต้อง กระตือรือร้นเลียนคือเขาเลยมามือนี้มือแรก <laughs> หมานตัวแรกแล้ว ตะเพียนใหญ่ครับตะเพียนใหญ่ มือใหม่มือใหม่ได้ปะเทียบเพียนใหญ่แล้วมือใหม่อ่ะ ปาด โอ้ยขึ้นมาอีก โอ้ย มือใหม่ป่าตะเพียนใหญ่แล้วครับเป็นโลเลยแบบเนี้ยโอ้ยพี่น้อยจับงานนี่เลยเด้อบาทเนี่ย น้ำหนึ่งกันน้ำหนึ่งกันท้อ <laughs> มันปลาตะเพียนใหญ่แล้วครับเป็นโลเลย มาแล้ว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 ครับมาแล้วมาแล้ว เพียนใหญ่หนึ่งตัว ปลาปลากระโห้น้อยแต่เอิ้น อืมคล้ายๆปลาสูตร แต่บ่มี
ขอถุงด้วย
บ่มีแถบ ฮะ เดี๋ยวเด้อหลายสายพันธุ์บ่รู้ ปลาสวยงาม
พันด้วยนี่เฮ้ย
หือ
พันหนึ่งพักด้วยนี่
อยู่ร่มบ่สีกเนาะเจ้า คล้ายๆปลาสูตร มันมุดตาย้อได้เด้มันแหกย้อง่ายแต่เพราะมัน ไอ้ปากมันแหลม แทงเลยนะ โอ้พันเขาเหงือก อุ้ยเสียงปลาตัวใหญ่บุญ บน <laughs> มาเด้อมาตั้งพีเด้อ <laughs> ย่อพอ พออยู่ดอกดังไงพออยู่ดอก ปลาหมุด เอ็นสี่สิบดิ ว่าละแม่ <laughs> ก็เป็นเอ็นสามสิบที่ไปแล้วนะ เถียขาดแล้ว
เอ๊ะเขาเงียบยังไงวะ เดี๋ยว ค่อย ออกกันได้
อ่าหาแล้วเต็มแรกอะ เต็มแรกเต็มแรก เต็มแรกได้แล้ว
ได้พายได้พายแล้วไปที่นะ
อืม มัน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  มาเรื่อยๆมาต่อเนื่องเด้อ <laughs> มาแล้วกำมังกำมังกำมัง กำมังบนเต้นดีเนาะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วกำมังกำมัง ตัวงามคักกำมังอะ ฮัลโหล หาเราปากกระมัง
ไหนก็บู้นะ
มังกระมังกระมัง
อ่าเรื่อยๆมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเที่ยว ปลาทุกวันได้ตักวันนี้ได้จับ ได้ตักได้ไหม ได้ตัวแล้ว
สองตัว เอ้ปลากระโห้เล็กสองตัวเนี่ย
เอาเอาด้ามยาวนั่นมานี่มา
คือปลาสูตรครับบ่เป็นปลาสูตรครับ
สาที่จะมัดรวมกันนะเนี่ย
ได้สามสี่ตัว มื้อนี้สองทางแล้วมื้อนี้สองหมายแล้ว เปลี่ยนหมายไหมอีกเตี้ยบ่หมาน
สองไม้สามไม้แล้วดิ
บ่หมานเบิ่งเบิ่งปลากระโห้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่โลกว่า โอ้ ตัวนี้เป็นโลเลยนี่ คล้ายๆปลาสูตรครับหากว่าแม่นปลาสูตร
ลูกกระสุนแล้ว
เป็นพี่น้องกับปลาสูตร <laughs> ตัวใหญ่ตัวนี้
ได้สองแม่พุ่นด้วย
อืม นี่ตะเพียนใหญ่ได้เพิ่มอีกตัวนึงเป็นสองตัว
อวดเลยเอ้ยอวดดีๆ
โอ้ คนน่ะเออตัวงามจังเลย แต่ตะเพียนใหญ่สองตัว
เอ้ยไผว่าได้สามผลมันออกเองเอาบ่เป็น
เต้ เออ นี่
ต้องสามตัวพุ่นคุณลุง
เสียน เสียนใหม่
ไม่ดี
ให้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 
เสียนใหม่
ให้คน
เดี๋ยวพี่ย้อนที่จับคันคันเสียนเสียนย้อไม่ถือป่านี่งวดหน้านี่
ตัวพวกเงี้ย
นำหนึ่งก็นำหนึ่งเถอะ
เขาคู่เลยนะแต่
นี่ก็ หมายที่สามครับมือเนี่ยกลับมาหมายเก่าสะพานหนึ่ง ค้นหาปลาก็ บ่ค่อยมีหรอกครับ กลับกันเบิดละบ่ถือปลามือนี้เป็นมือที่บ่หมาน สำหรับเซียนย้อแล้วครับย้ายสามหมาย หมายที่สามนี่คงจะบ่ได้ลงแล้วครับ เพราะว่าคนกลับบ้านเบิดแล้วบ่ถือปลา หมายเก่า เอา หาปลากันไปสิแล้วครับก็มีหมานบ่หมานมือหมานก็ได้หลายมือบ่หมานก็ แทบบ่ได้เลยนะครับอย่างมือนี้นี่ ได้พอได้เกลียว ผู้บางคนก็บ่ได้เลย เดี๋ยวไปลุ้นกันไหมในคลิป หน้าครับว่าที่ไป หาทางไหนนะครับว่าที่หมานบ่ เดี๋ยวไปตามลุ้นกันไหมครับสำหรับมื้อนี้ก็จบคลิปแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ